So yeah, a total of 8 birdies today. How can you talk about your round and how you're finding the course?
วันนี้ช่วงเช้ารอบแรกลมไม่ค่อยแรงค่ะ ก็มีโอกาสตีเข้าไปใกล้ แล้วก็มีโอกาสได้เบอร์ดี้เยอะหน่อย ส่วนรอบหลังเนี่ย ลมก็เพิ่งจะมา แล้วก็ช่วงรอบหลังเนี่ยพาร์ 3พาร์อะไรเงี้ยก็ไม่ง่ายเพราะเป็นพาร์ 3ค่อนข้างไกล แล้วก็เล่นยากนิดนึง แต่ว่าก็มีเสียโบกี้กับดับเบิลแต่ก็กลับเข้ามาได้อีเวนรอบหลังค่ะ
And a lot of people have suggested that the back nine it's playing a lot tougher than the front. How would you compare the two?
โดยส่วนตัวคิดว่าหลุม 10 ก็เป็นพาร์ 3ที่พาร์ 4ค่อนข้างไกล แล้วก็ด้วยลมด้วยแล้วมีลมเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีหลายหลุมพาร์ 3อะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะไกล แล้วก็พอมีลมมีอะไรก็เล่นยากขึ้นค่ะรอบหลัง
And yeah, you're back in Scotland, back on the links course, after an amazing finish last year at Women's Open. How are you feeling? Are you excited?
รู้สึกดีค่ะที่ได้กลับมาสกอตแลนด์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกคืออย่างที่รู้กันก็คือมีmemory ดีๆที่นี่ค่ะก็มีเพื่อนบางคนเขาก็ทักว่าอุ๊ยจัสมินชอบสกอตแลนด์อะไรเงี้ยเล่นดีที่นี่แล้วก็เราก็ยิ้มแล้วก็เราก็สนุกไปด้วยแล้วก็แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะแต่วันนี้ก็ผลงานออกมาโอเคค่ะ
Thank you.